ไอ้เหี้ยมันนานจังวะ
โอ้ยสัตว์เสียเวลาชิบหายไปเหอะว่าเรากลับแรงเขียวเลยไอ้เหี้ยแม่งโคตรช้าเลยสัตว์ ไปเหอะกูว่าแม่งกลัวว่ะ ไปเหอะเพื่อนแรงเขียวเราดีกว่า
ที่เขาบอกดีไม่สดเหมือนรุ่นเก่าเขาเลยอ่ะ
พี่มีสารไปเถอะเราอ่ะ
โจโทรหาดิ
แดนเนี่ยปะเฮ้ยหลบดิ
พี่เต๊
เธอมันไม่มาหรอก
ไอ้ตู้แดงตู้แดงตู้แดงเอาตู้แดงหน่อย
นี่จะชั่วโมงแล้วไอ้เหี้ย
ไปครับพี่บัง
ชีวิตมึงนี้
ไอ้เหี้ยแม่งไม่สนเลย
ชีวิตมึงนี้
เฮ้ยเสียงปืนใครยิงวะ
เฮ้ยใครส่งจีมาวะเฮ้ยเพื่อนโดนใช่ป่ะส่งจีมา
มันไล่ยิงพวกผมพี่
ไหน
มันไล่ยิงพวกผมพี่ไม่กิน
ระวัง
โอ้ยระวัง
ดักแชทดิดักแชทดิแดงเขียว
เออ
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ นี่ไม่ใช่งานวัดครับพี่ไม่ต้องปั๊มครับพี่ไม่ใช่งานวัด ไม่ใช่งานวัดครับพี่ไม่ต้องปั๊มครับพี่
อีกาแดงรู้จักอีกาเดียวนะครับอีกา
ระวังระวัง
จัด
ไอ้เหี้ย
เจจัดเจจัด
เยอะเลยเหี้ย
โอ้สัตว์
ไม่ต้องตีสนิท
จะจอสัตว์ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหวเหี้ยอะไรไหวเหี้ยอะไร
ไหวเหี้ยอะไรอ่ะไหวเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไหวเหี้ยอะไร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 
จะตะโกน
เอาดิเอาดิเอ็มนายบนหลังรถอ่ะ
ดูดิเหี้ย
ไม่ไหวเว้ยดูไว้ไม่ไหวดูไว้ไม่ไหวเลย ดูไว้ไม่ไหวดูไว้ไม่ไหว
หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังไม่ต้องเยอะเพื่อน
ทำไมคนเยอะเลยเหี้ยพ่อ
เฮ้ยอย่าลุมอย่าลุมอย่าลุมสองคนพอ
มาดิปึ๊บกูจุก ปั๊บแล้วกูจุกปั๊บแล้วกูขึ้น มาดิเหี้ยคุยเลย โอ้แล้วล็อกหมดเลยได้อีกสัตว์ ยามแล้วกู
เอ้ยเฉินหน้าด่านไปไหน
ไปไหนครับ
ไปไหนไปไหนครับ
กระทืบเลยครับพี่ สุดยอดครับพี่กระทืบมันเลย
เอาดิครัวลีเก่า
ยอดครับพี่ พี่
ไอ้แม่ ไอ้แม่สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย ไม่เอากูเลย หัวควายจริงๆ
พี่
ไอ้เปรมโคตรเยอะเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยขับรถไปช่วยเหี้ยอะไรกูเลยนะมึงนี่นะไอ้สัตว์เปรมไอ้เด็กเหี้ย โอ้ขับหนีกูด้วยไอ้เด็กส้นตีน กูมาเปิดประตูมึงขนาดนี้มึงจะทิ้งกูเนาะ
ไม่ผมไม่เห็นภาพมันเปิดประตู
เหี้ยกูวิ่งมาเปิดประตูมึงแล้วมึงขับออกกูกาแล้วตายตาย
พี่ตะโกนกระทืบมาแล้วพี่ตะโกน
มันยิงไอ้เปรมมีปืน
มีปืน
มันมีปืนมันยิงเพื่อนเรา
มันยิงไม่ตาย
มันยิงกูล้มไอ้สัตว์ โอ้โหแรงอุ้มเต็มเลยเฮียว่าไง
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
เมื่อกี้ไม่เอากูเลยนะไม่ฮะเมื่อกี้อะไม่เอากูเลยอะ
ไอ้เฮียเปรมก็จะไปเอากูเหมือนกันจังหวะมันต้องไวโทนี่ มันเยอะไอ้เฮียกูลอกมาได้กูว่าบุญแล้วเนี่ย
ตำรวจครับด้านเขียว
แชมป์
เด็กขี้ฟ้อง
แชมป์เลย
เด็กขี้ฟ้อง
ไอ้เปรมบอกโรดีควายเว้ยบอกโรดีควาย
ข้อความดิ
มึงต้องไปกดนู้น หาเรื่องแล้วไอ้สัตว์
เอางี้สัญญาจะไม่เล่าให้ใครฟังว่ามึงหนีขึ้นรถ สัญญา
โอ้ยควาย มึงตัวเฮี้ยเลย เดี๋ยวบัมมาดิบัมมาดิบัมแม่งโดนตำรวจจับดิ เออความไปดิควายความไปดิ
ครับคุณตำรวจ
ความไปดิความไปดิเออความไปดิความไปดิความไปดิ เออความไปดิความไปดิความไปดิ
เราไปไหนอ่ะ
น่าจะเอาไปห่อไปเฮีย
ห่ออะไรไปห่อ
มันเออมันเออ พี่มันเออ
แต่หลังที่คือมันต่อได้นี่หว่า
ไอ้แก๊งโอเลี้ย
บัมดิบัมรถแม่งให้แม่งพังดิสัตว์บัมรถแม่งให้แม่งพังดิสัตว์บัมรถแม่งตะกันแล้วพังดิ
เอาแม่งเลย
เออชนแล้วตัดแม่งก่อนเลยเปมหลังเปมไปไหนอะ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังหมดเลยข้างหลังหมดเลย เนี่ยมันเอาศพเพื่อนมาเอาที่มันเอาศพเพื่อนดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออคันนี้นี่ไงนี่ไงเออความไม่ได้ควาย เอาพังพังพังต้องลงพังต้องลงลง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
มีตัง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 ลูกซองมีตังลูกซอง ถอยก่อนครับถอยก่อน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 
นะครับถอยให้ครับ
ไอ้อย่าชนพี่เปม
มึงวิ่งนำเหี้ยอะไรมึงวิ่งนำเหี้ยอะไร มึงวิ่งนำเหี้ยอะไร
เฮ้ยมารับหน่อยรับหน่อยไป
ย้ายกันเลยไกลขึ้นเลยกัน
ติดมาติดมา
กลับขึ้นมาอีหนู
เอ็นซีอาร์ไม่ใช่นาทีอย่าได้เล่นครับ
เออเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
มาไปทางตู้กันเมื่อกี้พี่
เฮ้ยไปเร็วช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนได้ช่วยเพื่อนได้